ทำไมเปิดไฟเหลือง,งรครับเนี่ยเราเล่นเราเล่นนะพร่โบเขาบผมแล้วกดสีใหญ่ครับผมครับกดกันตัวเองไลยขนาดไหนมากเอาจริงๆไม่กดดันเลยนะเพราะว่าพี่อุ๋ยแล้วก็ทีมก็ดีจริงแล้วพอแล้วพอพี่อุ๋ยเขาพี่อุ๋ยเขาโตมากับยุคนั้นพอดีครับเขาก็จริงๆเขาโตไปยุคแบบ ตอนนั้นเขาเด็กๆเพราะเขาบอกว่าความทรงจําเขาอะต,ตอนนี้เขาไปโรงเรียนอะเขาเห็นตํารวจกําลังจับนิติหญ่อยู่รงตรงเรียนวัดเข็นมาตองนั้นนะครับใช่แล้วเขาก็เหมือนแบบบอกให้โยนกลับบ้านแล้วเขาก็สามารถเล่าความรู้สึกต่างๆเล่าช่วงเวลากับเพื่อนได้อย่างได้อย่างอินอะแล้วเราก็เลยเหมือนเข้าใจว่าในยุคนั้นโทรศัพท์มันน้อยเลยงี้ยแ,แล้วมันเลยมันต้องเจอกันมากกว่าเขาก็เล่าๆเราก็เลยรู้สึกเอิร์นเรามั่นใจ ตอนที่พี่เขาเสนอไอนตัวห้าขึ้นมให้เราตอนนั้นวอนรู้สึกปาเป็นยังไงคือต้องบอกว่าตอนแรกอ่ะที่คุยกันอ่ะก็เหมือนที่เขาเล่าอ่ะว่าเขาก็มองตาเราจริงๆแล้วเขารู้สึกว่าโอเคลองไปดูบทีมานะเสร็จปั๊บก็ก็แยกจากกันไปก็ถ่ายรูปมาเก็ตไว้อะไรเงี้ยแล้วโปก็ไปฟังเรื่องราวของพี่พี่ตีมาไปฟังมาฟังแล้วโปว่าเหมือนโปเริ่มเห็นหน้าเขาละโปเริ่มเห็นภาพเขาละเห็นบุคลิกท่าทางเสร็จปั๊บเขาถามเราเฮ้ย อโปชอบการแสดงอ่ะอโปลองบทเลิกดูไหมเลิกคือเพื่อนของตีแล้วเขามีวิธีการเล่นต่างๆให้โปเล่นมากมายเพราะตัวละครเนี้ยเขาเขาสร้างขึ้นมางั้นแปลว่าพอพอไม่มีอยู่จริงอ่ะอโปเล่นอะไรหลากหลายอโปอยากลองไหมแต่โปรู้สึกว่าเฮ้ยโปอินกับพี่ตีใหญ่ไปแล้วอ่ะแล้วโปรู้สึกว่าเหมือนโปเริ่มเห็นเขาชัดลวแล้วโปรู้สึกว่าโปอยากเล่นตัวพี่ตีใหญ่แล้ะแตความแต่ความเป็นตุ่มนุ่มสุภาพเพื่อต้องแสดงออกมา Okay. มันมันเป็นความยากนะเพราะจริงครับโปอะเป็นโปว่าโปพูดเก่งกว่าพิติมันเลยเป็นความยากก็าแบบเราเราจะถ่ายพ่อจะสื่อสารยังไงให้ใหตัวละครอ,อื่นๆหรือคนในฉากอะเข้าใจว่าเรากําลังจะทําอะไรจะเดินทางไปไหนแต่พอเราฟังเรื่องราวเขาไปเยอะอะเออมันมันมันเป็นไปได้ที่เขาพูดน้อยเพราะว่าเหมือนคนรอบตัวเขาบอกว่าตัวจริงเขาพูดน้อยแล้วเขาสุภาพ แต่เวลาเขาทำอะไรแล้วเขาทําเลยเออแล้วพอพอมันเหมือนมันเล่นไปเรื่อยๆพอมันนั่งอา่านชีวประวัติเขาไปเรื่อยๆก็รู้สึกว่าเฮ้ยโอเคเราเชื่อแล้วว่ามันเป็นงง้นจริงๆแล้วเราก็เลยอินพออินเสร็จปั๊บเราก็เลยสร้างบุคลิกท่าทางเขาขึ้นมาสร้างองค์ประกอบ,บต่างๆรวมถึงแว่นสีเหลืองที่ปาดเปี่ยวคล่องแคล่ว <Yeah. S 2> ไปได้ทุกที่ใส่เสื้อยีนแล้วก็เป็นเกงขาแพลล์หน่อยครับมีความเซ็กซี่แล้วก็ลหล่อเข็มขัดขึ้นมาใหมให่ให้มันเซ็เล็กที่ทุกอย่างมันต้องแบบนไม่ใช่ของทาง่าย ก็บ่งบอกตัวละครเขาตั้งแต่คนแรกเห็นว่าอันนี้คือติใหญ่ที่คล่องแควปาดเปียวแล้วก็มีความเซ็กซี่เ,เขาบอกเคิดว่าอันนี้คือติใหญ่ในยุค2025เพราะว่าพอมันออนในเน็ตฟลิกสะครับออนวัน190ประเทศอะแปลว่าหลายหลายประเทศทั่วโลกหรือหลายเมืองอะเ <Okay. S 1> ขาก็ไม่ได้รู้จักว่าตีใหญ่คือใคร,เ,<อ>ขรเขารู้แค่ว่าตำรวจจำโจนงั้นเราจะสร้างคาแรคเตอร์ของโจนเนี่ยในยุคนี้มันเป็นยังไงที่แบบเห็นปั๊บแล้วเข้าใจเลยเขาบุกเล่กท่าทางเป็นยังไงแล้วคนก็ยัง ดูต่อไปเรื่อยๆคาแรคเตอร์นี้ก็ทอนตัวโปรเองเข้าไร่วมในการดีไซน์ด้ใช่คือโปรก็เหมือนกับกอบพี่อุ๋ยแล้วแบบโปรแบบชอบเสื้อผ้าแต่เด็กโปรบอกว่าเปิดตู้เสื้อผ้าพ่อแม่แล้วเอามาลองตั้งแต่เด็กโปรแฮปปี้มากโปรแล้วโปรก็อินในยุค70 80บมากโปรขอร่วมทําได้ไหมเพราะวโอเคจอยเปิดโอกาสโปรก็แบบศึกษาเต็มที่ก็โชคดีผหานรุ่นพี่ที่เขาแบบเก็บเสื้อผ้าเก่าๆอู่แล้วคะแล้วก็เอาแพทเทิร์นมาแล้วแบบเอ้ยแบบไหนวะ ที่มันเป็นตัวละครที่ติใหญ่ที่สุดแล้วเอามาใส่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 โอเคอันนี้แหละแล้วก็แล้วก็มีทีมงานมาช่วยนะ้ยก็หาเสื้อผ้าแล้วช่วงนั้นมันเป็นมันย่างที่มันเป็นช่วงสงการการไปหาเสื้อผ้ามือสองตามตลาดมือสองอะ่ะคือมันปิดหมดเลยไง <c oughs> แล้วใช่แล้วโรงงานก็ปิดคือเสื้อยีนที่ใส่ในเรื่องอะ่ะได้ก่อนวันถ่ายหนึ่งคืนโอโลเข้าโรงฟอกนี่นั่นแบบต้องไปขอร้องมันแบบเป็นเรื่องใหญ่มากแล้วก็ทุกอย่างอ่ะรวมถึงแว่นคอเสร็จปั๊บพอเดินเข้าฉายเรารู้สึกว่าเท นี่แหละคือพิษติยใหญ่กลับมาแน่ยินึงเดียวแฟชันี้ครับขา,ขาแฝงความเซ็กซี่งั้นช,ช่วงนี้เวลาโป,ปไปงานไหนไหนโปก็จะแต่งตัวอย่างเงี้ย <c oughs> ให้ปลดกระดุมหน่อยให้เขามีความมีความมัสก์ลีนมีมีความแ <c oughs> มนทม,ม,ม,มเซ็กซี่หน่อยผมไผเจ้าการตอนนี้ครับผม การการนอกประเทศเราเป็นไงบ้างอ่าก็สนุกสนานครับนี่เพิ่งกลับมาจากงานจอห์นนี่วอลเกอร์อโปโตแล้วครับอโปดื่มเหล้าแล้วดื่มเหล้านอกประเทศนะบุกวงเล็บที่สิงคโปร์ที่สิงคโปร์ยังไรก็ความตื่นเต้นกับการก้าวของการออกไปทำงานนอกประเทศเรามันเติบโตขึ้นงานาที่มันโตขึ้นเลยคือเราเพราะว่ามันก็เหมาะสมกับวัยนะครับคือเหมือนพอโปเหมือนพอโปเข้าเลขสามแล้วอ่ะ โปก็คือวิธีการใช้ชีวิตคือโปรโปรเป,ป็นคนแบบชอบความสดใสชอบความสนุกแล้วโปรเลยรู้สึกว่าการที่เราใช้ชีวิตอย่างสนุกและสดใสอะ่ะเ<ม>ชื่อว่ามันก็ให้พลังใจกับคนว่าเฮ้ยการขึ้นเลขสามันไม่ได้แปลว่าอยต้องแบบแก่แล้วยังสาม,มารถสดใสกับชีวิตได้อยู่ยังแบบยังท้อมเฮฮายังเต็มที่กับชีวิตได้อยู่อะไรเงี้ย เพิจะคึ่งเพ่จะเร็ววัยรุ่นตอนต้นวัยรุ่นตอนต้นวัรุ่นต้นเออวัยรุ่นตอนต้นเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนแล้วนะวัยรุ่นตอนต้นอะไรเงานที่ไปถ่ายไว้ออนแล้วด้วยงานที่ไปถ่ายไว้ก็ก็ออนแล้วก็มีอชายเซีรีส์แล้วออนแล้วก็เดี๋ยวเนี่ยตีใหญ่เรื่องเราจนออนแล้วรายการรายการรายการที่ไปโปรโมทอ๋อรายรายการอะไรนะไทยไทยเยอะ่ายเยอะอ๋อที่ไปนิวซีแลนด์อะไรนะ โอเค a t a trip ก็ไปถ่ายกับพี่เฉินปอลิงแล้วก็เยลโลนะฮะคนเป็นคนชายเปก็คือมันน่ารักนะเรารู้สึกว่าคือคือคือ่างผมไม่ได้คล่องภาษาขนาดนั้นแล้วเขาก็แบบพูดได้บ้างไม่ได้บ้างอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่าแปลว่าความจริงใจอ่ะมันสามารถเชื่อมถึงกันได้โดยที่แบบเราอาจจะไม่ได้ต้องพูดภาษาเดียวกันได้แต่เราใช้ความจริงใจเนี่ยในความในความน่ารักเนี่ยสื่อสารกันได้เลยใหม่ๆกัเมาได้ ก็ได้เห็นได้เห็นแกะนิวซีแลนด์ครับได้กินแลมอนนิวซีแลนด์อร่อยมากแล้วก็ได้ไประสบการณ์ใหม่ๆว่าเออจริงๆแล้วอ่ะความความตั้งใจอ่ะมันเป็น universal ที่ไม่ว่าเราอยู่ที่ไหนบนโลกอ่ะเราใช้ความตั้งใจใช้ความน่ารักใช้ความนอบน้อมเนี่ยทํางานไปจอยกับคนในทั้งโลกจริงๆเอออย่างล่าสุดเจอพี่ลีนงุกน่ารักมากเขาเป็นคนที่เขาเป็นคนที่สุภาพแล้วก็แบบถ่อมตัวมากแล้วม็นคนแบบง่ายๆสบายๆ เราเรารู้สึกว่าน่าเอาแบบอย่างจริงจังนะเป็นไงบ้างน,น,นะตอนนี้คือเริ่มงแฟนอินเตอร์เ,เราก็มากขึ้นจากที่อนแรกเราเราป็นคนไปจริงๆก็ดีใจนะครับเยอะอยู่แล้วนะครับ,บครับโอ้หขอบขอบุณมากๆครับจริงๆดีใจมากที่หลายคนเขาได้เขาได้รู้จักเราแล้วเขาก็ได้เห็นว่าเราเป็นคนไทยคือโปคือโปรักความเป็นไทยมากอะ่ะแล้วพอเขาเหมือนพอติดตามก็ได้เห็นความเป็นไทยที่มากขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้ ก็ดีใจอยากให้คนได้รู้จักวัฒนธรรมได้เห็นความสวยงามได้เห็นความน่ารักของคนไทยมากขึ้นไปเรื่อยๆครับว่าคนไทยก็ก็น่ารักอะแล้วก็เก่งด้วยสุด้ายแฟนคอน15นี้ครับผมโอ้แฟนคอน15นี้รับรองว่าในช่วงตอนต่างๆที่ยังไม่เคยเห็นก็ได้เห็นในคอนนี้หรือว่าอะไรใหม่ๆก็ก็ดีดูในคนนี้เช่นเช่นทันแล้วทันวา อัน่าติงขอโทษเออแล้วก็ก็ก็จะมีร้องเพลงก็เดี๋ยวเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองไปดูกันว่าความสดใสความมันที่อยู่ในในแฟนคอนเป็นไงบ้างคือเราเดินทางไปหลายที่มากจริงๆมีที่ออกมาแล้วคือชงชิงใช่ไหมไปที่ชงชิ่งแล้วก็ไปมาเก๊าแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวปีหน้าก็จะไปที่ไหนนะบราซิลไปบราซิลไปต่างๆครับก็รอติดตามกันครับ ขอบคุณครับเฮ้ยแต่ที่สำคัญติ๋ใหญ่เลือกดาวโจน13พฤศจิกายนนี้บ่าย2ดูพร้อมกันแล้วก็แฮชแท็กว่าตีใหญ่เลือกดาวโจนหรือว่าตีใหญ่ born to be bad ที่ใหญ่ born to be bad พร้ <c oughs> อ,อมมากกว่า190ประเทศทั่วโลกชูดู